ยมีข่าวเรื่องความขัดแย้งทางธุรกิจกับผู้ใหญ่สิงห์ ธุรกิจนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านเป็นธุรกิจที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์มหาศาล และมีเรื่องราวซับซ้อน ซึ่งหลายครั้งเกี่ยวพันกับกฎหมายและการค้าชายแดน มานพเริ่มสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่ซ่อนอยู่ในวงการนี้ นักธุรกิจทั้งสองคนที่เขาเข้าพบให้ข้อมูลที่ดูธรรมดา แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธว่ามีความตึงเครียดในเรื่องผลประโยชน์ร่วมกัน นอกจากนี้ พันตำรวจตรีมานพยังได้สอบปากคำครอบครัวของเฮียชู เจ้านายเก่าของผู้ใหญ่สิงห์ที่ตายไปอย่างปริศนาเมื่อห้าปีก่อน การสอบสวนครอบครัวนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือเท่าที่ควร ทั้งบุตรชายของเฮียชู และภรรยาของเขาดูจะปิดปากเงียบและหลีกเลี่ยงการพูดถึงเรื่องราวในอดีต โดยเฉพาะเรื่องการตายของเฮียชู